เข้ากรอบ30วันจะมีคนเข้าพรรคฝั่งรัฐบาลมากหรือจะมีคนออกไปมากถ้ามีคนออกไปมากก็ไม่สมควรยุบ แต่ถ้าจะมีคนยุบมาก เขาไปจะมีคนเข้ามามาก ก็สมควรยุบ นะฮะ ยุบเมื่อไหร่เหมาะสมคือทำไมต้องยุบเพื่อให้เลี่ยงข้อกฎหมาย การสังกัดพรรคการเมือง90วัน ให้เป็นการสังกัดพรรคการเมืองภายใน30วัน นะสิ่งเหล่านี้คือเทคนิคทางการเมือง ที่ระบุเขียนในรัฐธรรมนูญแล้วก็เขียนในพรบเลือกตั้ง นั่น หมายความว่า สิ่งเหล่านี้ต้องเข้าใจเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองให้ลึกซึ้งเนี่ยมันสลับซับซ้อนบางคนไม่เข้าใจข่าวลือมาอะไรมามันต้องดูหลักเหตุ และหลักผล นะครับนั่นหมายความว่าจนกระทั่งถึงวันที่28กุมภาพันธ์ยังยุบไม่ได้ แต่ถามความเห็นของผมในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองว่าสมควรจะยุบสภาหรือไม่ ถ้าจะยุบเรื่องหน้าเพียง1วันก็เข้ากติกานะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เรื่องของการเลือกตั้งแหละตอนนี้ก็มีข่าวลือว่าจะมีการยุบสภาผู้แทนราษฎรในวันที่2มีนาคมพุทธศักราช 2566 ในขณะที่คณะกรรมการการเลือกตั้งบอกยังตั้ง นะฮะเขตไม่เรียบร้อยเลยจะยุบสภาได้อย่างไรไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อน แล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
อืม
เพราะเห็นภูมิใจไทยก็บอกว่าถ้าครั้งหน้าองค์วิปรัฐบาลไม่ควบคุมก็จะไม่เป็นองค์ประชุมไม่แล้ว
ก็ไปถามภูมิใจไทยผมไม่ทราบ แล้วก็เป็นบางคนเท่านั้นในภูมิใจไทยประชดกันไปประชันกันมาเท่านั้น
ในส่วนตัวอาจารย์คิดว่า152จะ
ผมเห็นเวลาถึงวาระจะถูขึ้นมาทีไรเห็นครบองค์ประชุมทุกที
152ก็ไม่น่าจะมีปัญหาใช่ไหมครับอาจารย์
ไม่มีครับ รัฐบาลก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยแต่ถ้าหากว่ามันจะไม่ครบก็โดยเหตุใดเหตุหนึ่งผมไม่ทราบก็ ว่ากันไปก็
นี่ถือเป็นอีกหนึ่งภารกิจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะที่มาลงพื้นที่ตรวจราชการที่จังหวัดสมุทรสาครขออภัยค่ะจังหวัดสมุทรสงครามนะคะมีพี่น้องประชาชนนะคะก็ มารอต้อนรับแล้วก็คราคร่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวนะคะชาวต่างชาตินะคะ เป็นไงบ้างคะนายก
มีความสุข
มีความสุขใช่ไหมคะ
มีความสุขได้เจอกับประชาชนเนาะ เห็นเรายิ้มเขาเราก็มีความสุขขึ้นด้วย
นักท่องเที่ยวเขาก็ตื่นเต้นค่ะเห็นถ่ายรูปเซลฟี่กันสนุกสนาน
นักท่องเที่ยวเยอะด้วย
เขาก็ตื่นเต้นค่ะ
นั่นไงล่ะ คือนายกไม่มาเขาก็ตื่นเต้นอยู่แล้วพอมาก็อาจจะตื่นเต้นมากหน่อย ไม่เคยเห็น
ลุงตู่อยู่ยาว ลุงตู่อยู่ยาว ในระหว่างที่นายกรัฐมนตรีนะคะได้มีการพูดคุยนะคะเมื่อกี้ได้สอบถามนายกว่าตื่นเต้นไหมคะที่มาก็รู้สึกตื่นเต้นดีใจและมีความสุขนะคะที่ได้ มาลงพื้นที่ตรวจราชการเนี่ยค่ะบรรดาแฟนคลับนะคะก็มอบดอกไม้นะคะมาพร้อมกับนายพีรพันธ์ด้วยนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะถ้าเกิดการแบบตะกุกตะกักเพราะว่าตอนนี้อยู่ในฝูงชนที่เป็นแฟนคลับของนายกนะคะ ต้องการที่จะมาต้อนรับนะคะ นายกบอกว่ารู้สึกมีความสุขค่ะที่ได้ลงพื้นที่มาพบปะพี่น้องประชาชน แม้ลุงตู่ไม่มานักท่องเที่ยวก็มีมาเที่ยวอยู่แล้วนะคะ ลุงตู่อยู่ยาว นี่ค่ะบรรดาแฟนคลับก็บอกลุงตู่อยู่ยาวนะคะ ลุงตู่อยู่ยาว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  โทษนะคะ
นักการเมืองตอนนี้ก็เดินหาเสียงกันไป นะครับ รัฐบาลก็ยังคงสับสนเข้าใจว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่มีการเลือกตั้งทั้งที่ยังไม่ได้มีการประกาศการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ การใช้อำนาจของรัฐบาลก็มีการถูกโจมตี นะฮะเล่นงานพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณว่าใช้อำนาจไม่ถูกต้องนะครับ แล้วก็เข้าไปทำการหาเสียงในพื้นที่นะไพบูลย์ก็โจม เขาเรียกว่าไพบูลย์ก็แก้ตัว ว่าสิ่งที่ ถูกโจมตีจากอดีตเลขากกต.เนี่ยนะครับ บอกว่าประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ย ไปหาเสียงเลือกตั้ง นะครับโดยใช้ตำแหน่งหน้าที่เนี่ยจริงๆแล้วตามรัฐธรรมนูญเนี่ยระบุว่า รัฐบาลสามารถทำได้ นะครับแต่พรรคการเมืองยังทำไม่ได้ในกรอบ180 วัน นะครับซึ่งไพบูลย์ก็พี่ไพบูลย์ก็ยืนยันว่าพลเอกประวิตรเนี่ย นะครับยัง ทำงานอยู่แต่ในช่วงที่ไป นะลงพื้นที่เนี่ย ก็ได้มีการทำใบลาพักไว้ นะครับเรื่องของเขตเลือกตั้งซึ่งเป็นปัญหาใหญ่เนี่ย ถึงแม้จะมีการออกกฎหมายลูกมาแล้วก็ปรากฏว่าคณะกรรมการการเลือกตั้ง นะครับก็ยืนยันโดยนายแสวงบุญมีก็ยืนยันว่า ประธาน เปิดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับความเข้าใจแนวปฏิบัติกฎหมายระเบียบซึ่งเขาเป็นเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยซึ่งมาเป็นประธาน ซึ่งก็ เขาให้สัมภาษณ์ว่า ขณะนี้ยังไม่มีผู้สมัครมีแต่ ที่ผู้สมัครนะครับอย่างเป็นทางการซึ่งอาจจะกระทำช่วงที่กกต.ทำได้แค่รวบรวมข้อมูลอยู่ครบวาระก็พิจารณาว่าจะกระทำผิดหรือไม่ แต่หากอยู่ไม่ครบวาระ ด้วยการยุบสภา เงื่อนเวลาก็เปลี่ยนไป จึงเป็นเงื่อนไขบังคับว่ากรณีอยู่ครบวาระการกระทำที่มี ผู้มายื่นร้องเรียนต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งนะฮะ เห็นเองเนื่องจากปรากฏโดยคณะกรรมการการเลือกตั้งต้องนำมาพิจารณาว่าการกระทำนั้นเข้าข่ายความผิดตามกฎหมายหรือไม่ ส่วนการแบ่งเขต เราถูกตั้งโจทย์ว่าทำไมไม่แบ่งเขตไว้ก่อนทำไมไม่ปฏิบัติให้พร้อมเลยแต่จริงๆตามเงื่อนไขกฎหมายการแบ่งเขตถ้าไม่มีกฎหมายไม่มีอำนาจ คณะกรรมการการเลือกตั้งไม่สามารถทำได้ เราต้องไม่สร้างเงื่อนไขในการทำงานจึงต้องดูว่าเราต้องการ45วัน ถ้าไม่ได้45วันเราก็ลำบาก และพรรคการเมืองก็ลำบากไม่มีเขตเลือกตั้ง พรรคจะไปทำ primary หรือส่งผู้สมัครก็ทำไม่ได้นะครับทั้งนี้กกต.พยายามทำให้เกิดความโปร่งใส และลดเงื่อนไขในการทำงาน นะครับแสวงได้กล่าวถึงแผนการเลือกตั้งว่าได้สั่งการไปยังจังหวัดแล้วว่าจะประกาศเขตเลือกตั้งได้เมื่อไหร่ซึ่งมีอยู่4ขั้นตอน ไม่สามารถลดขั้นตอนได้โดยใช้เวลา20 กว่าวัน แต่เร่งขั้นตอนให้เร็วขึ้นได้ซึ่งตามแผนของกกต.จะพิจารณาวันที่20 ถึง 28 นะครับกุมภาพันธ์ในเวลา 7-8 วันหากสำนักงานนะครับทำมาเป็น77จังหวัดกกต.ก็พร้อมจะพิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน1วัน จากนั้นกกต.ก็จะนำเขตเลือกตั้งไปประกาศในราชกิจจานุเบกษาประกาศพร้อมเลือกตั้งทั่วประเทศ คาดว่าน่าจะเป็นตามแผนคือ28กุมภาพันธ์เป็นต้นไป นะครับยืนยันกกต.จะทำการกฎหมายและระเบียบไม่เข้าข่ายเข้าข้างพรรคการเมืองใด นายแสวงยืนยันอีกนะครับว่า ความให้ความรู้เรื่องการเลือกตั้งเรื่องบัตรเลือกตั้ง2ใบแล้วจริงๆจะแล้วไม่ใช่เรื่องใหม่นะเพราะมีการเลือกตั้งแบบนี้เมื่อปี 2562 ก็ใช้รูปแบบบัตรเลือกตั้ง2ใบมีผู้ ใช้สิทธิเลือกตั้งบางส่วนที่ไม่ใช่ New Vote นะอาจจะเคยเจอและครั้งนี้การใช้บัตรคนละสี เพื่อให้เกิดความเข้าใจชัดเจนรวมทั้งประชาสัมพันธ์ทุกช่องทางให้ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายเข้าใจง่ายจึงไม่น่าหนักใจ นะครับเมื่อถามถึงการประชุมพรรค ในสัปดาห์หน้านะครับ กกต.จะเน้นย้ำเรื่องอะไรซึ่งกกต.จะมีการประชุมทุกพรรคการเมืองนะครับก็จะเน้นย้ำเรื่องกฎหมายโดยเฉพาะการคิดอัตราค่าใช้จ่ายของแต่ละพรรค และชี้แจงเรื่องการทำ primary vote นะครับซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจะเป็นพี่เลี้ยงให้ทุกพรรคการเมืองและ ทุกสาขาหรือตัวแทนพรรคตามจังหวัดต่างๆอย่างไรก็ตามเรื่องนี้ พรรคการเมืองได้เตรียมตัว มาอยู่ตลอด เราทำงานร่วมกันมาโดยตลอด ไม่หนักใจเขาบอกแบบนั้น ในเชิงงานสังเคราะห์ง่ายๆยุบสภาได้หรือยังขณะที่ผมทำคลิปยุบสภาไม่ได้ นะส่วนข่าวลือจะมีการยุบสภาเดือนมกรา จะยุบสภาเดือนธันวา ที่ผ่านมายุบสภาวันที่24ธันวา ยุบสภาวันโน่นนี่นั่นเนี่ยผมเรียนมาตลอดว่ามันทำไม่ได้ ทำไม่ได้เพราะอะไรเพราะหนึ่งกฎหมายลูกมันยังไม่ออกเอาละคราวนี้กฎหมายลูกออกมาแล้ว นะครับ มันยังไม่มีพระราชกฤษฎีกาประกาศการเลือกตั้งทำไมยังมีไม่ได้แบ่งเขตยังไม่เสร็จ แบ่งเขตเสร็จก็28กุมภาพันธ์ พอแบ่งเขตเสร็จก็ต้องมาเตรียมพร้อมเรื่องของ primary vote อีก นะครับก็คงจะเป็นปัญหาแต่ตอนนี้พรรคเล็กต่างๆก็มีการลือ นะฮะลือในกลุ่มพรรคเล็กว่าพลเอกประยุทธ์อาจจะยุบพรรคอาจจะยุบสภาในวันที่6มีนาคม 2566 ในขณะที่สภาผู้แทนราษฎรตอนนี้สภาล่มแล้วล่มอีกล่มแล้วล่มอีกล่มแล้วล่มอีกสสก็ลาออกเรื่อยๆนะครับ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแล้วต้องแยกให้ออกนะ ปัญหาเรื่องของฝ่ายบริหาร คือหลักการปกครองของไทยตุลาการบริหารนิติบัญญัติ ยุบสภาไม่ยุบสภาเป็นอำนาจฝ่ายบริหาร แต่นะครับสภาผู้แทนราษฎรนั้น นะเป็นมีประมุขในการปกครองคือคุณชวนหลีกภัยณปัจจุบัน สภาล่มไม่ล่มอยู่ครบไม่ครบจึงเป็นหน้าที่ของประธานรัฐสภาที่จะมีการควบคุมการประชุม นะซึ่งมีพรรคการเมืองอยู่ร่วมกัน เกี่ยวข้องกับฝ่ายบริหารไหม นะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับฝ่ายบริหารแต่อย่างใด นะครับในภาคปฏิบัติการทางหลักกฎหมายด้วย นะครับในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองตอนนี้ ทำยังไง นะครับวิธีการตอนนี้นะครับวิธีการก็คือว่าต้อง รอฮะ ส่วนจะยุบสภาวันที่6หลังจากที่มีการ ออก primary vote ประกาศกฤษฎีกาการเลือกตั้งกำหนดเขตเลือกตั้งเรียบร้อย หลัง28กุมภาพันธ์ต้องมีเงื่อนไขอีกเงื่อนไขหนึ่งที่สำคัญ คือ รัฐบาลโดยพลเอกประยุทธ์เพียงคนเดียวด้วยนะ ต้องตัดสินใจฮะว่า จะมีคนเข้าพรรคมากกว่ามีคนออกพรรคหรือไม่ ถ้า ยุบสภาปุ๊บ ตามหลักการบริหารก็เรียกว่าขาลอยทันทีเลยอำนาจการสั่งการจากมี 100% เหลือครึ่งเดียว นะครับและโดยส่วนใหญ่ คนที่เป็นรัฐบาลอยู่แล้วมีโอกาสน้อยมากที่จะกลับมา ข้าราชการโดยส่วนใหญ่จึงเปลี่ยนท่าที ไปอยู่กับ ฝ่ายตรงข้ามนะหรือวางตัวเป็นกลาง ปัจจัยหลักที่จะยุบสภา ต้องดูฮะว่าพอยุบเสร็จเข้ากรอบ30วันจะมีคนเข้าพรรคฝั่งรัฐบาลมากหรือจะมีคนออกไปมากถ้ามีคนออกไปมากก็ไม่สมควรยุบ แต่ถ้าจะมีคนยุบมาก เขาไปฮะจะมีคนเข้ามามาก ก็สมควรยุบ นะฮะ ยุบเมื่อไหร่เหมาะสมคือทำไมต้องยุบเพื่อให้เลี่ยงข้อกฎหมาย การสังกัดพรรคการเมือง90วัน ให้เป็นการสังกัดพรรคการเมืองภายใน30วัน นะสิ่งเหล่านี้คือเทคนิคทางการเมือง ที่ระบุเขียนในรัฐธรรมนูญแล้วก็เขียนในพรบเลือกตั้ง นั่น หมายความว่า สิ่งเหล่านี้ต้องเข้าใจเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองให้ลึกซึ้งเนี่ยมันสลับซับซ้อนบางคนไม่เข้าใจข่าวลือมาอะไรมามันต้องดูหลักเหตุ และหลักผล นะครับนั่นหมายความว่าจนกระทั่งถึงวันที่28กุมภาพันธ์ยังยุบไม่ได้ แต่ถามความเห็นของผมในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองว่าสมควรจะยุบสภาหรือไม่ ถ้าจะยุบเรื่องหน้าเพียง1วันก็เข้ากติกานะครับ30วันสสสังกัดพรรคการเมืองภายใน30วันเช่นกัน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานมิ่งขวัญชาวไทยพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ใหม่เป็นศูนย์รวมใจของไทยทั่วลา พระจักรีวงศ์ มั่นคงคู่ไทยนานมา องค์พระสยามเทวาปกปักรักษา ชั่วกาลนิรันดร์ พระไทยหมายมั่นสืบปณิธานพระราชบิดาทศพิธราชธรรมนำหน้า เพื่อปวงประชาชาติไทยเรานั้น ทุกถิ่นใกล้ไกลพระทรงห่วงใยทั่วกัน สยามมกุฎราชกุมารถวายสัตย์ปฏิญาณครองราชโดยธรรม พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์บดินทรเทพยวรางกูลเป็นบุญไทยล้ำรัชกาลที่10ประหนึ่งน้ำทิพย์ผสมแสงธรรมขวานทองเมื่อมองแล้วงามทั้งขวานและด้ามด้วยน้ำพระทัยทรงพระเจริญคู่ฉัตรทองและพ้องปวงชนเทวารักเบื้องบน ต่างช่วยดล มนทิพย์มาให้ พเลิงทวารลยราชสมบัตินานไกล ปวงข้าถวายพรชัยขอให้พระองค์ทรงพระ เจริญ พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์บดินทร เทพยวรางกูลเป็นบุญไทยล้ำรัชกาลที่10ประหนึ่งน้ำทิพย์ผสมแสงธรรมขวานทองเมื่อมองแล้วงามทั้งขวานและด้ามด้วยน้ำพระทัยทรงพระเจริญคู่ฉัตรทองและพ้องปวงชนเทวารักเบื้องบน ต่างช่วยดล มนทิพย์มาให้ พเลิงทวาร ลยราชสมบัตินานไกลปวงข้าถวายพรชัย ขอให้พระองค์ทรงพระ เจริญ
Kick.